นะครับ
สวัสดีครับศุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ครับ
ครับ วันนี้ชั่งเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามสองปอนด์ครับ
ก็อ่ะสบายหน่อยคุมมากิโล
ครับผม ผมมาสี่โลกว่าได้ครับ
ครับ ก็ถือว่าดีกว่าก่อนๆนะ
ครับผม
เออ เราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ที่แสงมรกตครับ
ครับว่างผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีพรพิทักษ์เพชรพญาไทครับแล้วก็กล้าศึกครับ
อืม เราตัวใหญ่ช่วยกันเก็บตัวกี่วันเนี่ยจากไฟที่แล้ว
ครับ ไฟนี้เป็นเดือนได้ครับ
เป็นเดือนได้เลย เพราะว่าชกล่าสุดนี่เดือนสิงหานู่นเลย
ครับผม
แล้วหายไปไหนมาเนี่ย
หายไปแข่งกีฬามหาลัยครับ
เอารอ เป็นไงผลงาน
ก็เหรียญเงินครับแพ้แพ้พี่ลำบองครับ
เหรียญเงิน เอาแพ้ลำบอง <laughs> โอ้เฮ้ยทำไมเขาตัวเล็กกว่าเราเราไปแพ้ไงอ่ะ
แพ้ไม่รู้ครับเบียดเบียดครับ
เออ เออ ก็ได้ประสบการณ์มาแข่งมวยไทยสมัครเล่น
ครับผม
ใช่ไหมใส่กาดใส่นวม
ครับ ใส่ใส่นวมใส่เกราะใส่อะไรครับ
อ่าไปแข่งที่ไหนมา
แข่งที่ชัยภูมิครับชัยภูมิเป็นเจ้าภาพครับ
ที่ชัยภูมิอ๋อเป็นไง แข่งกี่วันจบ
ก็เจ็ดแปดวันครับ
เจ็ดแปดวัน แล้วต้องทำหนักทุกวันเลยไหม
ทำทุกวันครับ
ทำทุกวัน
จะได้ต่อยแค่สามไฟต์ครับ
อ๋อ คือต่อยสามไฟต์รอบรอง รอบชิงแค่นั้นโอ้
ครับผม
ก็ได้เหรียญเงิน
ครับ
แล้วกลับมาซ้อมได้กี่วันรวมๆแล้ว
ก็สี่อาทิตย์ได้ครับ
อ่า ก็หลังจากแข่งเสร็จก็กลับมาซ้อมต่อเลย เพราะว่าไม่เจ็บปวดไหมก็ใส่การ์ด
ครับผม ไม่ครับ ไม่ครับ
เออแล้ว
สบายแล้ว
<laughs> สบาย พรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
เอ่อ
ธีรเดชอ่าเคยเจอไหม
ธีรเดชครับชอห้าพยัคฆ์ ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาแล้วก่อนหน้านี้อืม
ก็ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีฝีมือด้วยมีเข่าด้วยครับ
อืมมาเกมวางแผนก็ดีเจอเก๋าแบบนี้
ก็ตามเกมเลยครับฝีมือครบเครื่องเหมือนเดิมครับ
อ่า ก็ชิงจังหวะเหมือนเดิม
เพิ่มลูกหนักไปด้วยครับ
อ่า <laughs> เพราะว่าไฟต์วันก่อนใช่ไหมไม่มีลูกหนักแล้วเขาไม่หยุดนะ
ไม่ครับครับผม
เออ เขาบอกว่าทำเขาบอกอาวุธเบา
ไฟนี้มาดีครับ
อ่า ไฟต์นี้เต็มที่เลย
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจเลยนะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
ครับ คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยปล่อยหกสิบห้าครับ
ครับเป็นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยซ้ายฝีมือครับ
ครับ เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ชกมวยรวมๆประมาณ
ก็ร้อยกว่าได้
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อืม ครับ
เต็มที่แน่นอนครับผม
อ่า ก็ไม่แพ้ไม่ชนะใครมาครึ่งปีแล้วมั้ง
สองไฟเองครับ
สองไฟต์แต่มันระยะยาวไง
แต่แต่หยุดไปนานครับ
<laughs> เออเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ